การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ สอง เก้า หก แปด หนึ่ง
ย้อนอดีตตอนที่ สี่ร้อยสิบสอง สัตว์ประจำมหาวิทยาลัย ปกติงานคอนเสิร์ตในมหาวิทยาลัยแบบนี้ จะมีการรักษาความปลอดภัยที่ดีมากกันคนอย่างเข้มงวด ต่อให้เป็นผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัย เข้าไปก็ต้องแสดงบัตรทั้งนั้นจึงไม่ต้องพูดถึงคนที่ไม่มีบัตรเลย แต่ใครก็นึกไม่ถึงว่าอยู่ๆจะมีแมวโผล่เข้าไป สัตว์อย่างแมวนั้นบางครั้งกันอย่างไรก็เอาไม่อยู่หากเผลอมันก็จะเข้าไปแสดงความมีตัวตนทันที งานใหญ่ขนาดนี้คนเยอะแยะเสียงก็ดังมีกลุ่มคนคอยตะโกน ปกติแล้วสัตว์จะหนีออกห่าง แต่จากนั้นเป็นกรณีพิเศษแน่นอนว่าอาจเป็นเพราะเมื่อครู่บรรยากาศค่อนข้างเงียบ บวกกับอาจินเล่นเพลง โลกเพ้อฝันของแมว ถึงได้ดึงดูดให้แมวตัวนี้เข้ามา การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของจ่าทำให้คนอื่นๆบนเวทีต่างตกใจเพราะไม่มีในแผนที่วางไว้ขั้นตอนทั้งหมดล้วนมีการซ้อมมาแล้วหลายครั้ง เนื่องจากเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตตามมหาวิทยาลัยที่สุดท้าย บวกกับที่นี่มีความเกี่ยวข้องกับอาจินมาก่อน ดังนั้นผู้ชมจึงให้ความสำคัญมากแต่อยู่ๆก็มีแมวขึ้นมา ซึ่งเหนือความคาดหมายของพวกเขาแล้วยิ่งขึ้นมาตอนที่อาจินเล่นเพลง โลกเพ้อฝันของแมว ด้วย แม้แต่อาจินที่กำลังเล่นเพลงอยู่พอเห็นแมว มือที่ดีดกีตาร์ก็เผลอหยุดชะงักแต่เขาเห็นหน้าแมวที่กระโดดขึ้นมาอย่างชัดเจน เขายกมือห้ามเจ้าหน้าที่ที่จะมาอุ้มแมวลงไปแล้วเล่นเพลงต่อ ผู้ชมที่อยู่ด้านล่างจำนวนไม่น้อย พากันเดาว่าเป็นการวางแผนเป็นพิเศษของวงนิวบอยหรือเปล่า ถึงแม้จะมีคนเคยเห็นจะมาบ้างแต่แมวที่มีลักษณะแบบนี้ก็มีเยอะ ไม่มีใครกล้าฟันธงจึงได้แต่มองดูด้วยความสงสัย สายตาที่เดิมมองไปที่อาจินตอนนี้ไปอยู่ที่แมวแล้วบางครั้งจ่าก็มีความกล้าที่เกินเหตุ เรื่องนี้เจิ้งท่านรู้ดีไม่เหมือนกับเจ้าอ้วนที่รักสงบกับอาหวงที่ขี้ขลาดจ่ามักจะแสดงออกให้ผู้คนได้เห็นถึงความพิเศษของมัน หลังจากที่จ่ากระโดดขึ้นเวทีไปแล้ว มันก็มองไปรอบๆแล้วเชิดหน้ายืดอกเดินไปหาอาจินที่กำลังร้องเพลง มันเดินไปที่ข้างเท้าอาจินสะบัดหางไปมาช้าๆคงกำลังคิดอะไรอยู่ เดิมทีอาจินยืนอยู่แต่พอจะมาเขาก็นั่งขัดสมาธิบนพื้นเวทีผู้ชมด้านล่างยกกล้องวิดีโอขึ้นมาถ่าย ไม่ว่าพวกเขาจะคาดเดากันว่าอะไรแต่การปรากฏตัวของจ่าได้เหมือนเซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ต บางคนแอบตะโกนเบาๆมองทางนี้ มองทางนี้ บางคนบอกคนข้างๆให้เงียบๆ ไม่อย่างนั้นมันตกใจหนีไปจะทำไง ดีที่จะเป็นแมวที่มีความกล้า มันแค่กวาดตามองล่างเวทีไม่สนใจ จากนั้นก็ไปนั่งข้างๆสายตาจ้องไปที่กีตาร์รวมถือมืออาจินที่ดีดกีตาร์อยู่หัวก็เอียงมองเจิ้งท่านเห็นปลายหางมันงอก็รู้แล้วว่าจะเจอของที่มันสนใจอีกแล้วเป็นอย่างที่คิดไม่กี่วินาทีถัดมาจากก็เอาเท้าไปเกาสายกีตาร์ครั้นแล้วเสียงดนตรีที่ไม่ตรงตามโน้ตเดิมก็บังเกิดแต่อาจินไม่ได้หยุดยังคงเล่นต่อหลังจากที่จะลองครั้งแรกไปแล้วก็รู้สึกสนุกเมื่อก่อนมันเคยเล่นอยู่อยู่ตอนนี้ก็กลับมามีความรู้สึกนั้นอีกครั้งว่าแล้วมันก็เอาเท้าที่เพิ่งวางลงไปทำลายเสียงเพลงอีกครั้งดีที่มีอาจินอยู่เสียงเพลงจึงไม่เพี้ยนเท่าไหร่แต่กลับฟังแล้วให้ความรู้สึกที่แปลกใหม่แสงไฟบนเวทีแทบจะไปรวมอยู่ที่จะเป็นจุดเดียวมีคนในวงทนไม่ไหวเอามือปิดหน้าหัวเราะพวกเขาไม่กังวลว่าคอนเสิร์ตจะถูกทำลายบรรยากาศและก็ไม่กังวลว่าแมวตัวนี้จะมาแย่งซีนบางทีการปรากฏตัวของแมวตัวนี้อาจทำให้พวกเขาเป็นข่าวไม่น้อยด้วยซ้ำพออาจินเล่นเพลงเสร็จก็ไม่ได้รีบลุกขึ้นเขายื่นกีตาร์ไปให้จ่าจะมองอาจินแล้วมองกีตาร์ตรงหน้างอหางจากนั้นก็ยกสองเท้าหน้าแล้วเขี่ยสายกีตาร์ของอาจินตอนแรกก็แค่ลองดูเขี่ยเบาๆสักพักเริ่มมันก็เกาเร็วขึ้นเรื่อยๆเจิ้งท่านอยากเอามือปิดหน้าจะขึ้นไปทำเสียงประหลาดอยู่บนเวทีต่อหน้าผู้คนมากมายหน้าขายหน้าจริงๆหรือนี่จะเป็นศิลปะของแมวประหลาดเกินไปแล้วแต่นักศึกษาที่อยู่ข้างล่างกลับไม่รังเกียจหลายคนปรบมือให้รู้สึกว่าแมวตัวนี้น่าสนใจบางคนยังตะโกนให้กำลังใจดีที่จะไม่ได้มีท่าทีจะเล่นนานมันเกาๆอยู่ไม่ถึงนาทีก็ชักขากลับพอได้ยินเสียงข้างล่างพูดคุยกันอาจินจึงยกมือเป็นสัญญาณให้เบาเสียงลงด้านล่างจึงเงียบหลายคนเคยถามผมเรื่องตราประจำวงว่าทำไมพวกเราเลี้ยงหมาแต่ตราประจำวงเป็นแมวผมเคยบอกไปแล้วครับวงนิวบอยของเราเดินมาถึงวันนี้ได้เพราะได้แมวดำตัวหนึ่งช่วยไว้พวกผมรู้สึกขอบคุณมันมากตราประจำวงนี้พวกเราจะใช้มันต่อไปมันจะเป็นเครื่องเตือนใจให้นิวบอยก้าวไปสู่ความสำเร็จครับอาจินกล่าวคนที่อยู่ล่างเวทีไม่พูดคุยกันพากันโบกแท่งไฟและป้ายไฟที่อยู่ในมือยกกล้องถ่ายวิดีโอและกล้องดิจิตอลขึ้นมาต่างรอคอยให้อาจินเล่าเรื่องแมวดำลึกลับตัวนั้นต่อเปิดเผยข้อมูลให้มากกว่านี้แต่อาจินกลับไม่พูดเรื่องนี้ต่อและเพลงโลกเพ้อฝันของแมวในตอนนั้นซึ่งผมก็เคยบอกแล้วว่ามันเป็นเพราะแมวตัวหนึ่งตอนที่ผมมาถึงมหาวิทยาลัยชูหัวผมก็คิดว่าจะได้เจอแมวตัวนั้นอีกหรือเปล่านักศึกษาที่อยู่ล่างเวทีบางคนเดาออกแล้วว่าอาจินจะพูดอะไรต่อพากันเอามือปิดปากอย่างตื่นเต้นเป็นอย่างที่คิดอาจินพูดต่อตอนนี้ในที่สุดผมก็ได้เจอมันแล้วครับอีกทั้งมันยังร่วมแสดงกับผมด้วย หา นักศึกษาบางคนตื่นเต้นจนส่งเสียงออกมา ตัวนี้เหรอ อาจินแต่งเพลง โลกเพ้อฝันของแมว ได้เพราะแมวตัวนี้เหรอ อยู่ๆก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เจอ ไม่เสียทีที่มาดูคอนเสิร์ตในวันคริสต์มาสอีฟ นี่เป็นแมวของมหาวิทยาลัยชูหัวเลยนะ เป็นแมวที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ในการเป็นศิลปิน อาจินสุดยอดเล่ามาอีกเล่าเรื่องที่ทุกคนไม่รู้ออกมาอีก แต่ปฏิกิริยาของผู้ชมที่อยู่ด้านล่างทำให้จะตกใจจนโก่งหลัง กระโดดถอยหลัง ท่าทางเหมือนต้องการหนีถ้าเหตุการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อ อาจินยกนิ้วขึ้นมาเป็นสัญญาณให้ทุกคนเงียบ ด้านล่างจึงสงบลง ทุกคนอย่าทำให้มันตกใจหนีสิครับ อาจินยิ้มพลางพูด อาจินส่งกีตาร์ให้เพื่อนในวงแล้วเอี้ยวตัวไปอุ้มจ่าขึ้นมาจ่าไม่ขัดขืนอาจเพราะเมื่อครู่ได้ร่วมงานกัน รู้สึกโอเคกับคนตรงหน้าดูไม่มีอันตรายมันจึงไม่ดื้อ ขอบคุณแกมากนะที่ตอนนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้ฉัน และก็ขอบคุณที่มาในวันนี้ด้วย อาจินพูดกับจ่าอีกทั้งยังเอามือลูบหัวของมัน ตอนนั้นเพลงโลกเพ้อฝันของแมวทำให้อาจินเริ่มมีชื่อเสียง วงนิวบอยเริ่มเป็นที่รู้จักหากคาดการไม่ผิด หลังจากคืนนี้ไป พวกเขาก็จะกลับมาเป็นข่าวในวงการบันเทิงอีกครั้ง ซึ่งนับเป็นเรื่องดีสำหรับวงนิวบอยเขาควรจะขอบคุณแมว ไม่ว่าจะแมวดำตัวนั้นหรือตัวขาวดำตัวนี้ พออาจินพูดจบจ่าก็ร้องเมี้ยวออกมาหนึ่งที ฟังดูเหมือนขานรับคำพูดของอาจินเสียงก็ดังออกทางลำโพง ทำให้ทุกคนต่างได้ยิน บางคนได้แปลเสียงร้องของจะมีหลายคนส่งเสียงหัวเราะออกมา คนของวงนิวบอยรวมถึงอาจินต่างนึกไม่ถึงว่าจ่าจะให้ความร่วมมือขนาดนี้ พากันคิดในใจว่าแมวตัวนี้เทพมาก แต่มีแค่เจิ้งท่านที่รู้จักจะดีเท่านั้นที่รู้ว่า จริงๆแล้วเพราะอาจินอุ้มมันผิดวิธีทำให้มันรู้สึกอึดอัดถึงได้ร้องออกมา ใครจะไปรู้ว่ามันจะร้องได้ถูกเวลาพากันเข้าใจผิดกันไปหมด และในเวลานี้มีคนพาสุนัขมาเดินเล่นแถวสนามกีฬาพอดี สุนัขตัวนั้นพอได้ยินเสียงร้องของจะผ่านทางลำโพงก็เห่าออกมา มันจำได้ว่านั่นเป็นเสียงของแมวที่ชอบมาหาเรื่อง จึงเห่าออกมาอย่างบ้าคลั่ง ตอนนี้ไม่มีเสียงจากลำโพง กลบ และบรรยากาศคอนเสิร์ตก็กำลังอยู่ในช่วงที่ทุกคนเงียบจึงมีคนได้ยินเสียงสุนัขเห่า จากที่ถูกอาจินอุ้มอยู่หูผึ่ง หันไปทางเสียงนั้นแล้วเริ่มส่งเสียงบ้าง ฮงฮง นิวบอยเจ้าหน้าที่รวมถึงนักศึกษาที่อยู่ล่างเวทีทุกคนต่างก็อึ้ง เจิ้งท่านได้แต่คิดว่าแม่งจะโชว์เทพพูดภาษาอื่นอีกแล้ว คนอื่นๆพากันตะโกนในใจพระเจ้า และพากันตื่นเต้นทั้งสนาม มีหลายคนกลั้นไว้ไม่อยู่ตะโกนออกมา นี่ถ้าไม่ได้เห็นกับตา หลายคนต่างคิดว่านี่เป็นสิ่งที่วงนิวบอยเตรียมไว้ก่อน เช่นทำเสียงหลอกแต่เห็นได้ชัดว่านี่ของจริง เสียงพูดคุยดังขึ้นมาอีกครั้ง มีคนจำจะได้จากนั้นก็มีเสียงร้องตกใจและเสียงผิวปาก แต่เสียงและปฏิกิริยาจากล่างเวทีทำให้จะตกใจ มันดิ้นออกจากอาจินแล้วลงจากเวทีวิ่งหายไปต่อให้มีคนอยากขวางมันไว้ก็ไม่ทันแมวตัวนั้นว่องไวมากอีกทั้งตอนนี้ก็มืดขนของจะส่วนใหญ่เป็นสีดำหามันเจอยากถึงจะจะหนีไปได้ตอนนี้แต่ต่อไปก็คงไม่รอดในเมื่อมีคนจำจะได้คนเหล่านั้นต่างคิดในใจว่าไว้จะไปถ่ายรูปกับจ่าจากนั้นก็โพสต์อวดลงเน็ตนี้ก็คือแมวที่ร่วมเล่นเพลงกับนูบอย พอจากไปแล้วคอนเสิร์ตก็ดำเนินต่อแต่ในใจของทุกคนต่างก็นึกถึงเรื่องแมวเมื่อครู่หลังจากที่คอนเสิร์ตจบลงอย่างสมบูรณ์แบบทุกคนก็แยกย้าย เรื่องแจกลายเซ็นได้จัดไปเมื่อตอนกลางวันแล้วดังนั้นตอนนี้ทุกคนต่างเก็บของกลับคนของนิวบอยก็จะไม่อยู่นานเว็บบอร์ดของมหาวิทยาลัยชูหัวร้อนระอุส่วนใหญ่พากันคุยเรื่องเซอร์ไพรส์ในงานเมื่อครู่ข้อมูลส่วนตัวของจะได้ถูกขุดคุยหลังจากที่เรื่องนี้แพร่ออกไปบรรดาคนที่ปกติไม่สนใจเรื่องแมวและก็ไม่รู้เรื่องที่พักของบุคลากรถึงได้รู้เรื่องความแปลกของจ่าไม่เพียงแค่นั้นเรื่องที่แมวตัวนี้เห่าได้นั้นเป็นเรื่องจริง หลายคนร่ำๆว่าพรุ่งนี้จะไปดูอยากจะเห็นแมวประหลาดตัวนี้ใกล้ๆบางคนได้รีบเอาประสบการณ์ในวันนี้โพสต์ลงเว็บบอร์ดคนที่ถ่ายวิดีโอก็รีบแชร์ถึงแม้จะเป็นวิดีโอที่ถ่ายจากระยะไกลไม่ชัดมากเห็นแค่เงาได้ยินแต่เสียงชาวเน็ตก็รู้ว่านี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันต่อมาข่าวบันเทิงหลายสำนักได้ลงเรื่องเมื่อคืนวงนูบอยเมื่อเทียบกับดาราภาพยนตร์ดังๆแล้วยังห่างชั้นนักแต่เรื่องนี้ก็เพียงพอที่จะเป็นจุดสนใจได้เซอร์ไพรส์แบบไม่ทันตั้งตัวแมวขั้นเทพ เรื่องที่ต้องพูดถึงนักร้องนามนิวบอยกับแมว เพลงโลกเพ้อฝันของแมวในตอนนั้นทำเพื่อใครตัวเอกอีกตัวปรากฏในคอนเสิร์ตคืนวันคริสต์มาสอีฟ ต้องบอกเลยว่าการปรากฏตัวแบบเหนือความคาดหมายของจ่าทำให้วงนิวบอยกลับมาเป็นข่าวได้อีกครั้งคนที่ไม่เคยรู้จักวงนี้ก็ได้เริ่มสนใจวงนิวบอยขึ้นมาส่วนบริษัทต้นสังกัดของนิวบอยก็อาศัยจังหวะนี้ในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับวง วันนี้เช้าศาสตราจารย์หลันพบว่ามีนักศึกษาจำนวนไม่น้อยเข้ามาในเขตที่พักด้านนอกยังมีนักศึกษาหลายคนที่ถูกกันไว้เขาไม่ได้เข้าไปถามว่าเรื่องอะไรมีเวลาว่างยุ่งเรื่องชาวบ้านไม่สู้เอาเวลาไปดูแลดอกไม้แต่พอไปถึงที่เรือนเพาะชำศาสตราจารย์หลันกลับพบว่ามีนักศึกษาจำนวนเยอะกว่าที่มาออกันอยู่หน้าเรือนเพาะชำถ้าไม่ใช่เพราะมีการปรับปรุงเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยคงมีคนปีนกำแพงเข้าไปแล้วสุนัขที่อยู่ด้านในรู้สึกได้ว่าข้างนอกมีคนแปลกหน้าเคลื่อนไหวอยู่ไม่น้อยมันจึงส่งเสียงเห่าออกมาไม่หยุดนักศึกษาที่หูดีพบว่ามีเสียงสุนัขสามเสียงเป็นการยืนยันข้อมูลที่ถูกเปิดเผยในเว็บบอร์ดได้ดีวันต่อต่อมาบริเวณแถวเรือนเพาะชำก็จะมีคนคอยมาวนเวียนมีบางคนที่เป็นคนนอกพวกเขาเข้าไปในเขตที่พักบุคลากรไม่ได้จึงมาเฝ้าอยู่ที่นี่หลายคนมาหาเพื่อนในมหาวิทยาลัยชูหัวก็ลองแวะมาดูเผื่อโชคดีได้เจอต่างก็อยากดูแมวเทพตัวนี้ของมหาวิทยาลัยส่วนจะได้กลายเป็นสัตว์ประจำมหาวิทยาลัยโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว ย้อนอดีตตอนที่ สี่ร้อยสิบสาม พี่ดำเดี๋ยวผมเลี้ยงเนื้อแพะย่างนะ เรื่องของจะโด่งดังมากเจียวหยวนถึงกับโทรมาถามดีที่สิ้นปีแล้วพวกนักศึกษาต่างวุ่นอยู่กับการสอบปลายภาคซื้อของที่ระลึกแย่งซื้อตั๋วรถตั๋วเครื่องบินกลับบ้านคนที่ไปดักรอเจอจ่าจึงน้อยลงไปมากแต่ตอนนี้จะอยู่ในมหาวิทยาลัยก็ไม่มีอิสระเท่าไหร่แล้วทุกวันที่ออกมาจะถูกจับจ้องและมีคนวิ่งตาม นักศึกษาไล่ตามจะวิ่งหนี ดังนั้นตอนนี้เวลาที่เจิ้งท่านเดินเล่นอยู่ในมหาวิทยาลัยจะไม่ค่อยได้เห็นจะเดินเอ้อระเหยลอยหน้าลอยตาอย่างสบายใจมันทำได้แค่หลบอยู่ในเขตที่พักเล่นกับอาหวงหรือไม่ก็เล่นกับลูกหมาสองตัวในเรือนเพาะชำนี่ก็คือข้อเสียของการมีชื่อเสียงยังไม่ทันจะได้อะไรดีๆตอบแทนเรื่องยุ่งยากก็ตามมาเป็นกองพอเห็นจะประสบภัยแบบนี้เจิ้งท่านก็แอบรู้สึกดีใจที่ตัวเองเดินเส้นทางขอทำตัวเงียบๆมาโดยตลอดอาจินเองก็ไม่ได้เอาเรื่องของเขาเปิดเผยออกไป พอผ่านช่วงปีใหม่ไปแล้วครอบครัวเจียวก็นั่งนับวันรอที่เจียวหยวนจะกลับมานี่เป็นครั้งแรกที่เจียวหยวนอยู่ห่างบ้านนานขนาดนี้ครึ่งปีแล้วในที่สุดก็จะได้กลับมาเจียวหยวนโทรบอกที่บ้านว่าอาจจะกลับช้าหน่อยเพราะเขาได้ช่วยทำการทดลองของอาจารย์ที่ปรึกษาตอนนี้งานวิจัยกำลังอยู่ในช่วงที่ยุ่งมากสมาชิกในกลุ่มต่างไม่มีใครไปไหนเขาจึงไม่กล้าหนีกลับคนเดียวถึงแม้จะเพิ่งอยู่ปีหนึ่งแต่ถ้าออกไปเบื้องหน้านักศึกษาคนอื่นอาจไม่พูดอะไรแต่ก็คงมีแอบคิดในใจ เรื่องนี้พ่อเจียวหยวนเข้าใจดีเพราะนักศึกษาของเขาก็เป็นแบบนั้นตอนนี้นักศึกษาปริญญาตรีพากันทยอยกลับบ้านแล้วแต่นักศึกษาปริญญาโทส่วนหนึ่งยังทำงานไม่เสร็จต่างก็อยากให้มีคนมาช่วยเพิ่มอันที่จริงทำแบบนี้ก็เท่ากับเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเจียวหยวนกับรุ่นพี่รุ่นน้องไปในตัวต่อไปก็เหมือนเป็นการขยายความสัมพันธ์ ขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาอาจารย์ที่ปรึกษาอีกหน่อยจบแล้วไม่ว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือสอบเข้าเรียนปริญญาโทอาจารย์ย่อมให้ความช่วยเหลือก็เข้าใจอยู่หรอกแต่แม่เจียวหยวนก็ยังคงร้อนใจตั้งหน้าตั้งตานับวันรอวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติมหาวิทยาลัยชูหัวก็เงียบเหงาลงไปมากซึ่งเจียวหยวนได้กลับมาตอนนั้นพ่อเจียวหยวนขับรถไปรับที่ท่ารถจากบ้านไปครึ่งปีเจียวหยวนเปลี่ยนไปไม่น้อยเมื่อก่อนเป็นแค่นักเรียนมีความสดใสบ้าบอเล่นสนุกแบบวัยรุ่นแต่ตอนนี้การพูดจาพฤติกรรมดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากการอยู่ห่างพ่อแม่ช่วยให้โตไวขึ้นสิ่งที่ทำให้เจิ้งท่านไม่สบอารมณ์ก็คือไม่ว่าใครกลับมาก็ชอบมาอุ้มชั่งน้ำหนักตัวเขาขัดขืนยังไงก็ไร้ผลถึงจะกลับมาช้าแต่การได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งนับเป็นเรื่องดีเจียวหยวนบอกว่าพวกรุ่นพี่คงต้องอยู่ฉลองตรุษจีนกันในห้องทดลองเพราะกำลังอยู่ในช่วงสำคัญปลีกตัวไปไหนไม่ได้กลับบ้านก็ไม่ได้ วันๆได้แต่อยู่ในห้องทดลอง งานวิจัยที่กำลังเป็นที่นิยมประเทศอื่นก็มีคนทำไม่น้อยหากช้าไปหนึ่งก้าวผลที่ได้ก็คงไม่มีความหมายในสายตาคนอื่นไม่มีใครสนหรอกว่าจะทุ่มเทแรงกายแรงใจเสียงบไปเท่าไหร่แบบนั้นช่างน่าสงสารสุดๆวงการนี้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเจิ้งท่านเคยได้ยินมาหลายครั้งใกล้ช่วงตรุษจีนทุกคนต่างกลับมาอยู่บ้านแก๊งเจียวหยวนก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งนัดเวลากันแล้วก็พาเจิ้งท่านไปรูดบัตรเปิดห้องที่ไทรอัมเด็กหนุ่มสี่คนแห่งที่พักฝั่งตะวันออกบวกฟูเลยทั้งห้าคนกินดื่มกันอยู่ที่ไทรอัมทั้งคืนเจิ้งท่านนั่งฟังพวกเขาเมาเรื่องชีวิตในมหาวิทยาลัยอยู่ข้างๆ ในบรรดาทั้งห้าคนดูเหมือนชีวิตสงสงจะชิลสุดเจียวหยวนซูอันหลันเทียนจูเรียนหนักมากนอกเหนือจากเวลาเรียนก็ต้องไปหมกตัวอยู่แต่ในห้องทดลองแอบหนีไปก็ไม่ได้เพราะอาจารย์ที่ปรึกษาของพวกเขาต่างรู้จักพ่อของตัวเอง อีกทั้งยังติดต่อกันอยู่บ่อยๆทำตัวไม่ดีแอบหนีไปหากถูกจับได้ไม่ใช่แค่ตัวเองจะขายหน้าแล้วพ่อก็จะขายหน้าไปด้วย คนอื่นต่างพูดว่าพวกเขามีทางให้เดินมีคนคอยดูแลไม่ต้องกังวลอะไรแต่กลับไม่รู้เลยว่าพวกเขาก็มีแรงกดดันมากตอนที่คนอื่นเที่ยวเล่นสนุกพวกเขากลับต้องไปอยู่ห้องทดลองตอนที่คนอื่นกำลังจีบสาวพวกเขากลับต้องจีบกับหลอดทดลองแทนตอนที่คนอื่นได้กลับบ้านพวกเขากลับต้องคอยช่วยรุ่นพี่ทำการทดลองไม่มีใครโชคดีไปกว่าใครเทียบเรื่องความลำบากยังง่ายเสียกว่าส่วนฟู่เลยเขาทำงานพิเศษไปด้วยเพราะที่บ้านฐานะไม่ค่อยดีตอนที่เรียนม.ปลายใช้เงินไปไม่น้อยพอถึงตอนนี้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วเหมือนทางบ้านจะแบกรับไม่ไหวอีกอย่างตารางเรียนเขาก็ไม่เยอะบางวิชาก็โดดออกไปหาโอกาสทำงานฝึกงานเพื่อลดภาระด้านการเงินดีกว่าอีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมหลังเรียนจบไปในตัวด้วยพ่อของเขาคงช่วยเรื่องหาเส้นสายไม่ได้จึงต้องพึ่งตัวเอง เจิ้งท่านฟังแล้วก็ถอนหายใจทำไมตอนนั้นที่เขาเรียนมหาวิทยาลัยถึงไม่มีความรู้สึกพวกนี้ตอนนี้กลับรู้สึกว่าทั้งห้าคนดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากอยู่ๆก็รู้สึกว่าตอนม.ปลายตัวเองเก่งเวอร์รอบรู้ไปเสียทุกอย่างแต่พอเข้ามหาลัยไปครึ่งปีกลับลืมไปเยอะพอจบมหาลัยคงได้ลืมความรู้ที่ไม่เกี่ยวกับสาขาที่เรียนไปหมดแล้วแน่ฟู่เหลยที่ทำงานพิเศษตอนเรียนพูดเจียวหยวนพูดนั่นสิชอบมีคนมาถามฉันว่าเป็นนักศึกษามอดังแล้วยังจำความรู้ตอนมต้นมปลายได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ฉันอ่านแต่ตำราที่เกี่ยวกับที่เรียนส่วนนอกเหนือจากนั้นก็ไม่ค่อยแต่แล้วอีกสามคนพยักหน้าเห็นด้วยอันที่จริงส่วนใหญ่ก็เป็นกันแบบนี้แหละไม่มีอะไรน่าแปลกซูอันพูดสงสงยิ้มมีแมวตัวหนึ่งบอกว่ายิ่งเรียนเยอะก็ยิ่งรู้เยอะยิ่งรู้เยอะก็ยิ่งลืมเยอะพอลืมเยอะก็จะรู้น้อยแล้วจะเรียนไปทำไม ฮ่าฮ่า เอะ สงสงนายจำข้อความที่อาจารย์หลักภาษาเขียนท้ายกระดาษข้อสอบของนายตอนม.ต้นได้เปล่าหลันเทียนจูถามพลางยิ้มตาหยี สงสงทำหน้าเลียนแบบอาจารย์หลักภาษาตอนม.ต้นแล้วพูดอย่างเคร่งขรึมฉลาดน้อยนะเรา หลายวันก่อนตอนที่ฉันไปช่วยแม่ถือของที่ตลาดเจออาจารย์คนนั้นด้วยนะแก่ไปเยอะเลย พรุ่งนี้ถ้ามีเวลาพวกเราไปเยี่ยมอาจารย์ตอนม.ต้นกันเถอะบ้านอาจารย์อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่เจียวหยวนเสนอ เอาสิไปเยี่ยมอาจารย์ม.ปลายด้วยเลยยังไงพวกเราก็คงกลับบ้านมาได้แค่ปีละครั้งสองครั้ง ปีนี้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเจียวหยวนซูอันหลันเทียนจูไม่ได้อยู่ที่บ้านฉลองตรุษจีนพอถึงวันที่สิบห้าตามปฏิทินจันทรคติวันที่สิบเอ็ดก็ทยอยกลับมหาวิทยาลัยกันแล้วแม่เจียวหยวนร้องไห้อยู่หลายวันไม่เพียงแค่แม่เจียวหยวนครอบครัวของซูอันกับหลันเทียนจูก็เช่นกัน แม่ซูอันยังได้มาหาแม่เจียวหยวนแล้วร้องไห้ด้วยกันตอนยังไม่กลับก็คิดถึงเฝ้ารอพอกลับมาไม่กี่วันก็รู้สึกรำคาญชอบหาแต่เรื่องฉันยังบอกลูกว่าอยากให้รีบเปิดเทอมแล้วกลับมหาลัยไปซะแต่ตอนนี้พอเขาไปในใจมันก็หวิววิวพูดจบสองแม่ก็น้ำตาพรั่งพรูเจิ้งท่านหลบอยู่ด้านนอกไม่กล้าเข้าไปกลัวว่าจะถูกลากไปร่วมวงด้วยดูจากเส้นทางที่พวกเจียวหยวนเลือกแล้วอีกหน่อยคงต้องเรียนสูงต่อไปเรื่อยๆหรือไม่ก็ไปต่างประเทศเพราะหลายๆสาขาวิชาความรู้ในต่างประเทศดีกว่าหลายเรื่องในบ้านเราที่ต่างประเทศไม่ยอมรับดังนั้นโอกาสที่จะได้กลับบ้านมาคงน้อยแบบนี้ต่อไปบรรดาแม่ๆไม่ต้องมากอดคอร้องไห้กันทุกปีเหรือไงเดี๋ยวชินแล้วก็คงดีขึ้นเองการพัฒนาของเทคโนโลยีทำให้คนที่อยู่ห่างไกลสามารถติดต่อกันได้สะดวกขึ้นแม่เจียวหยวนวิดีโอคอลคุยกับเจียวหยวนทุกอาทิตย์ส่งข้อความหาบ่อยๆซึ่งยุคนี้ดีกว่ายุคที่ไม่มีโทรศัพท์ต้องรอคอยจดหมายมากเมื่อเปิดเทอมใหม่อีกครั้งพวกแม่เจียวหยวนก็งานยุ่งไม่มีเวลามานั่งเสียใจแล้วเจิ้งท่านเดินเล่นไปจนถึงรั้วกำแพงมหาวิทยาลัยเขาเอาดินสอไปเขียนเพิ่มเติมว่าวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ คศ สองพันสิบเอ็ด รู้สึกว่ามันดูจืดชืดไปหน่อยเขาเงยหน้ามองดวงอาทิตย์ที่อยู่บนฟ้าจากนั้นจึงวาดวงกลมเติมด้านหลังแล้วเติมเส้นรอบๆวงกลม ตอนเที่ยงเจิ้งท่านกินข้าวกลางวันที่ห้องทำงานของพ่อเจียวหยวนช่วงนี้อี้ซินจะมากินข้าวที่นี่ทุกวันตอนนี้พ่อเจียวหยวนมีงานวิจัยโปรเจกต์ใหญ่ซึ่งอี้ซินก็เข้าร่วมด้วยบางครั้งอาจารย์กับลูกศิษย์คู่นี้ก็จะนั่งถกเรื่องงานวิจัยกันอยู่นานจากนั้นค่อยแบ่งงานให้นักศึกษาของตัวเองเอะอาจารย์เจียวครับอาจารย์ว่าเมื่อไหร่ผมถึงจะได้เกิดสักทีล่ะครับพออยู่กันตามลำพังอี้ซินก็จะเป็นกันเองกับพ่อเจียวหยวนพ่อเจียวหยวนเงยหน้ามองอี้ซินแล้วพูดตอนที่พวกรุ่นน้องเลิกเรียกเธอว่าพี่อี้เนื่องจากอี้ซินเป็นคนใจดีอายุยังน้อยโตกว่าพวกนักศึกษาปริญญาโทไม่กี่ปี ดังนั้นตอนนี้หลายคนในคณะจึงเรียกอี้ซินตามนักศึกษาคนอื่นๆของพ่อเจียวหยวนว่าพี่อี้หรือรุ่นพี่ไม่ใช่อาจารย์อี้แต่พ่อเจียวหยวนพูดแบบนี้ก็มีเหตุผล หากอี้ซินแจ้งเกิดในหน้าที่การงานแล้วต่อให้เขาจะใจดีกว่านี้อีกมากเท่าไหร่ก็คงไม่มีนักศึกษาคนไหนกล้าเรียกเขาว่ารุ่นพี่แล้วพอพูดถึงลูกหนูขาวที่อยู่ในห้องทดลองช่วงนี้แล้วอี้ซินก็นึกถึงหนูขนแดงตัวนั้นที่ถูกดูแลเป็นอย่างดีอาศัยหนูขนแดงตัวนี้ในการเขียนงานวิจัยดังๆให้คณะมาหลายบทความทุกวันนี้มันยังคงถูกเลี้ยงดูอย่างประคบประงมจากศาสตราจารย์ของคณะหลายท่านอาหารที่ให้กินก็มีการจัดหาให้อย่างดีกินไม่หมดก็ทิ้งเลยตอนเจาะเลือดเอามาตรวจก็ระวังแล้วระวังอีกอาจารย์ในคณะต่างก็ไม่กล้าให้นักศึกษาลงมือกลัวว่าจะใช้แรงเยอะเหมือนตอนที่ทำกับลูกหนูขาวเด็ดคอหนูขนแดงตายถึงตอนนั้นพวกอาจารย์คงได้เข้าไปร้องไห้ในห้องน้ำจนเป็นลมแน่โชคดีที่หนูขนแดงตัวนั้นยังคงแข็งแรงดีถึงแม้จะไม่ได้ดูมีชีวิตชีวาเหมือนตอนที่เพิ่งพามาแต่อายุขัยของมันก็มากกว่าลูกหนูชนิดอื่นหากเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหนูขนแดงก็น่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีก สามถึงห้า ปีในสายตาของใครหลายคนนี่ก็นับว่าปาฏิหาริย์มากแล้วตอนนี้หนูขนแดงดูเป็นมิตรมากขึ้นเพียงแต่ตอนเก็บตัวอย่างไปตรวจคนที่ทำจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษถ้าถูกกัดเข้าคงไม่ใช่เรื่องเล็กทางคณะอยากเพาะเลี้ยงหนูขนแดงรุ่นต่อไปแต่น่าเสียดายที่ล้มเหลวมาตลอดบ้างก็กัดลูกหนูขาวที่ส่งเข้าไปตายบ้างก็ลูกที่คลอดออกมาไม่มีขนสีแดงอีกทั้งยังเป็นโรคแต่กำเนิดมีคนเคยลองใช้วิธีโคลนนิ่งแต่ก็ยังไม่สำเร็จบวกกับไปกดดันมันมากๆมันก็จะไม่ยอมกินอาหารเล่นเอาพวกคนใหญ่คนโตที่ปกติชอบวางมาดตกใจเสียจนหน้าถอดสีรีบวางมือทันทีปกติแค่มันอุจจาระลำบากหรืออุจจาระมีความผิดปกติพวกอาจารย์ก็เร่งหาวิธีแก้ไขกันอย่างเร่งด่วนแล้วเพราะถึงอย่างไรหลายคนก็มองว่าหนูขนแดงตัวนี้อายุมากแล้วหากไม่ระวังเกิดตายขึ้นมาจะทำไง ระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นอี้ซินก็หันไปมองแมวดำที่นอนงีบอยู่ด้านข้างพลางคิดในใจนี่ก็หลายปีแล้วแมวตัวนี้ก็น่าจะอายุเยอะแล้วเจิ้งท่านไม่ได้สนใจสีหน้าของอี้ซินหลังจากที่กินอิ่มนอนหลับไปหนึ่งตื่นเขาก็ปีนหน้าต่างออกไปข้างนอกตอนบ่ายยังต้องไปรับจัวเสี่ยวเมาที่โรงเรียนประถมอีกวันนี้เสี่ยวจัวมีประชุมตอนแรกอยากวานให้นักศึกษาของอาจารย์ฝูไปช่วยรับลูกชายแต่นึกไม่ถึงว่าจัวเสี่ยวเมาจะปฏิเสธแล้วโทรไปบอกครอบครัวเจียวว่าให้เจิ้งท่านไปรับอย่างไรเสียเจิ้งท่านก็ว่างเมื่อก่อนก็เคยไปรับเสี่ยวโย่จือตอนนี้เขาจึงเดินไปทางโรงเรียนประถมวันนี้โรงเรียนเลิกไวกว่าปกติสองคาบเพราะสองคาบหลังเป็นวิชาเลือกตามความสนใจจัวเสี่ยวเมาไม่ได้เลือกพอเลิกเรียนจึงสะพายกระเป๋าเดินออกมา พอเห็นเจิ้งท่านที่นั่งอยู่บนกำแพงหน้าโรงเรียนดวงตาของจัวเสี่ยวเมาก็เป็นประกายวิ่งเข้าไปหาพลางตะโกนเรียกพี่ดำจนมีเสียงดังกรุบๆจากดินสอที่อยู่ในกล่องดินสอตอนนี้เป็นเทอมสองของชั้นป สองแล้วอันที่จริงด้วยความสามารถของจัวเสี่ยวเมาให้มาอยู่ป สองยังนับว่าต่ำไปด้วยซ้ำแต่เสี่ยวจัวก็ไม่อยากให้ลูกเรียนไวจนเกินไปอยากให้ลูกอยู่กับเพื่อนในวัยเดียวกันมากกว่าเวลานั่งเรียนส่วนใหญ่จัวเสี่ยวเมาจะไม่ได้ดูหนังสือประจำวิชาอ่านหนังสือของตัวเองพวกคุณครูก็ไม่ว่าอะไรเพราะหนังสือที่จัวเสี่ยวเมาอ่านคำถามที่ยกขึ้นมาถามส่วนใหญ่คุณครูประถมจะตอบไม่ได้บวกกับอาจารย์ฝูกับเสี่ยวจัวได้เคยบอกครูประจำชั้นไว้แล้วดังนั้นพวกคุณครูจึงไม่ได้บังคับอะไรจัวเสี่ยวเมา พอไปถึงหน้าเจิ้งท่านจัวเสี่ยวเมาก็หยิบเงินห้าสิบหยวนออกมาโบกพี่ดำเดี๋ยวผมเลี้ยงเนื้อแพะย่างนะเจิ้งท่านมองจัวเสี่ยวเมาเด็กคนนี้ไม่อยากกลับบ้านใช่มะแต่วันนี้จัวเสี่ยวเมาดูเหมือนจะมีเรื่องในใจเจิ้งท่านส่ายหน้าแล้วรีบเดินตามไป เด็กน้อยจัวเสี่ยวเมาเดินไปซื้อเนื้อแพะย่างมาสองไม้อย่างคล่องแคล่วเสี่ยวจัวเคยบอกกับจัวเสี่ยวมาว่าอาหารข้างนอกไม่สะอาดอย่ากินเยอะดังนั้นเด็กน้อยจึงกินแค่บรรเทาความอยากพอซื้อแล้วก็ไม่ได้เดินกลับที่พักฝั่งตะวันตกทันทีแต่เดินไปทางถนนเส้นเล็กๆของมหาวิทยาลัยแล้วนั่งลงบนเก้าอี้ยาวยื่นเนื้อแพะไปที่ปากเจิ้งท่านส่วนมืออีกข้างก็กินของตัวเอง มีจัวเสี่ยวเมาช่วยถือเจิ้งท่านแค่ขยับปากก็พอระหว่างที่กินอยู่นั้นอยู่ๆจัวเสี่ยวเมาก็พูดขึ้นพี่ดำผมว่าผมน่าจะมีพ่อเพิ่มแล้วล่ะหืมเจิ้งท่านสามลักเนื้อแพะทันที
กดไลค์และกด Subscribe ได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาและสนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ